แล้วก็นี่เลยครับเพื่อนๆให้น้ำปูนะครับผมใส่น้ำปูนะครับผมนี่ขาดไม่ได้เลย เพิ่มกลิ่นหอมนะครับผม <laughs> นี่ครับ จิ้มน้ำจิ้ม สูตรนี่ใส่น้ำปูนะครับ เหมาะเลย สวัสดีครับผมเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมากินนี่เลยครับ มะม่วงนะครับผมกับน้ำจิ้มนะครับ วันนี้จะมาทำน้ำจิ้มกินมะม่วงกัน อากาศก็ ร้อนกำลังดีนะครับ วันนี้ก็ฝนตกมาได้2 วัน หายจ่อย <laughs> ก็วันนี้ขออนุญาตพูดเป็นภาษากลางก็แล้วกันนะครับผมพาเพื่อนๆท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศตามบ้านนอกเนาะหลังฝนตกมาได้2 วันก็ร้อนอย่างเดิมอย่างเก่านะครับผมท่านผู้ชม วันนี้จะมาเจิมครกใหม่นะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆนี่ครับเพิ่งซื้อมาจาก แมคโครมาเจิมมาลองครกใหม่กัน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำน้ำจิ้มออกมาในแนวไหนนะครับผม มาครับมาลุยกันว่า น้ำจิ้มวันนี้จะมีเครื่องปรุงใส่อะไรเข้าไปบ้างเนาะก่อนนั้นเลยก็อย่าลืมนะครับผมกด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะหรือว่ากดติดตามนั่นแหละครับผมช่วยเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะวันนี้มาลุยกันเลยครับผมเพื่อนๆมา พริกแห้งครับเนาะใส่ลงไปพริกแห้งนะครับใส่ไปตำ แล้วก็ หอมแดงครับผมหอมแดงใส่ไป ตำพอมันบุบๆก็พอนะครับไม่ต้องละเอียดเยอะไม่ต้องละเอียดมากเนาะ แล้วก็นี่ครับผมน้ำตาลนะครับ ใส่ไปโอ้เยอะเยอะไป พอครับ น้ำปลาร้าใส่ไปหน่อยนึง แล้วก็น้ำปลา พอครับ แล้วก็นี่เลยครับเพื่อนๆให้น้ำปูนะครับผมใส่น้ำปูนะครับผมนี่ขาดไม่ได้เลย เพิ่มกลิ่นหอมนะครับผม <laughs> นี่ครับใส่ลงไป ผงนัวผงชูรสนะครับใส่ไป แล้วก็ใส่น้ำไปน้อยนึง อ๋อ นี่ครับข้าวคั่วครับใส่ไปข้าวคั่วใส่ไปน้อยหนึ่งพอครับไม่ต้องใส่นัก โอเค เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับนี่มาพร้อมเสิร์ฟ มาครับผมเพื่อนๆนี่ครับมะม่วง อันนี้เขาเรียกว่า มะม่วงคุครับผม ประมาณนั้นนะครับผมเนาะ <laughs> เนี่ยครับผม ปอกก่อน มันแก่แล้วครับมันเหลืองแล้วครับเนี่ยครับเปลือกมันหนา นี่ครับผมเพื่อนๆ บางท่านก็อาจจะชอบเป็นที่ฝานบางๆแบบนี้เนาะ บางท่านก็อาจจะชอบนะครับฝานบางๆ แต่ผมนั้น ไม่ค่อยชอบครับบางๆแบบนี้ ชิ้นมันเล็กเนาะ ผมชอบเป็นหนาๆนะครับ ผมทำแบบนี้นะครับ นี่ เพื่อนๆ วันนี้ผมมีไอ้นี่ด้วยอะไรนะ มะม่วงเขียวเสวยอ่ะ เดี๋ยวพาไปเอาครับ พาไปเอา นี่มาดูครับมาดู นี่ลูกนี้ลูกนี้ อุ้ยอุ้ยหล่นหล่น นี่ครับเพื่อนๆ ได้มาแล้ว แต่มะม่วงเขียวเสวยนี่กลิ่นมันจะหอมนะครับผม แต่รสชาติมันไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ มันแก่แล้วมันจะหวานนะครับ แล้วก็มันอร่อยเลยครับ เขียวเสวยอีกอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ วันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผม มาครับเพื่อนๆ ใหญ่โมงกัน แดดส่องตะกี้ ฮ้อนแก ใหญ่มานี่ ส่องอย่างเก่าครับ หมอครับ มาครับผมเพื่อนๆ เหมาะ นี่ครับ จิ้มน้ำจิ้ม สูตรนี่ใส่น้ำปูนะครับ เหมาะเลย ลมก็เย็นมากครับ เหมือนฝนจะตกมาแบบกำครับ <coughs> ลองไปทำตามกินดูนะครับ รับรองอร่อยแน่นอน นี่ครับ กับหอมแดงนี่มันปึ้งนะครับ มันเข้ากันขนาด โอ้ ลมเย็นมากครับ <coughs> แต่เบิดให้จะตกของเราเนี่ย ไปส่องอึ่งดีละ อึ่งออกก็จะ เอาอึ่งมาต้มมาปิ้งให้เปื่อนๆได้พอครับ คลิปนี้จะอู้ไทยนะครับ ลืม ขออนุญาตพูดกลางนะครับ <laughs> อร่อยนะครับ มันได้กลิ่นของน้ำปูเนาะ กลิ่นน้ำปูหอมๆนะครับ น้ำปูก็เป็นอาหารอย่างหนึ่ง <coughs> ทางเหนือเขาฮิตกินครับ ชอบกินกันเนาะ น้ำปูเนี่ย อุ้ย อาจจะมีเสียงลมเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ ใช้ไมค์จากกล้องเลย เหมาะครับ มะม่วงมันเหลืองแล้วใกล้จะสุกเนาะ ไม่ค่อยเปรี้ยวมากเท่าไหร่ ลงตัวเลยครับผม อันนี้ใครจะใส่น้ำหนักไปหน่อย มันสีเรื่องเลย <laughs> โอ้ <coughs> แดดไล่แล้วครับผมเพื่อนๆ ย้ายไปตรงไหนแดดไล่อะ ร้อนเลย แดดสองหน้า ร้อน ขี้เกียจย้ายแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยเนาะ ยังไงผมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ